การเขาเรียกการสวดการสวดเนี่ยนะฮะที่ทำให้การออกเสียงไม่เหมือนกันอย่างพอฟังพระไทยกับพระเขมรหรือพระทางพม่าหรือพระศรีลังกาสวดเนี่ย เราก็ต้องมานั่ง เขาเรียกดึงความหมายดังนั้นเนี่ยวิธีการคือ ถ้ามีโอกาสเราก็จะ เรียนรู้ภาษาที่เป็นเนื้อแท้ขึ้นมาขึ้นหน่อยแล้วเราทำให้เข้าใจความหมาย
เออ พี่ไปที่สำนักงาน ไปเอาไอ้ที่พี่มนตราพี่มนตรา
ดังนั้นถามว่า
ส่งมาให้พี่พี่ยังติดอยู่ที่
หลายท่านที่เริ่มเริ่มสนใจจะเรียนเนี่ยนะครับผมว่า
มหาลัย
หลักสูตรนี้ไม่ไม่
มนตรา ของออมน่ะไม่ใช่ของพี่
ไม่เป็นที่
ก็ส่งมาอยู่ในไลน์ของพี่ที่เราแชร์กัน
เรียนแล้วจะยากนะฮะเพราะว่าผมเข้าใจว่า
เราเดินไปที่สำนักงานครับไปเอาใบ
ทุกคนก็บอกว่า การบ้านเยอะ นะ
แล้วน่าจะไม่
การบ้านเยอะแล้วก็อาจารย์มา
นะเพราะคุณบอกยังไม่เสร็จ
ท่านอาจารย์ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการในการอะไรฮะสรุปการบ้านครั้งที่แล้วแล้วก็หนึ่งชั่วโมงในการเรียนรู้เรื่องใหม่ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากสิบ สิบเอ่อสิบครั้งสิบห้าครั้งจนจบเนี่ยอุ้ยเรามีศัพท์บาลีอยู่ในหัวเต็มแล้วนะ นะฮะเพียงพอที่จะไปเริ่มอ่านพระไตรปิฎกบางเล่มได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าถ้าจะต้องการถอดไปถึงขั้นอ่านพระไตรปิฎกในการเป็นบาลีแปลเป็นไทย ก็อาจจะต้องเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆต้องสั่งสมคำแล้วก็เก็บนะครับแล้วก็หลักหลักไวยากรณ์ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นะสุดท้ายเนี่ยนะหลักไวยากรณ์มันตามมาจากการการสะสมคำและสะสมรูปประโยค นะครับแล้วทำให้เห็นรูปรูปไวยากรณ์ผมก็จะว่าผมก็หลังๆผมไม่ทำเลยนะฮะหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ต้องส่งทีหนึ่งสัปดาห์ส่งทีเนี่ย เราก็บอกว่าอย่างนั้นเพื่อนหลายคนผมถามว่าเอ้พี่ทำยังไงทัน ท่านบอกว่าเออก็ ส่งไปแบบผิดบอกว่าผิดไม่ได้พี่พวกเราต้องจำให้ได้ว่าเราผิดตรงไหนใช่ไหมฮะเราก็เป็นหลายคนไปใช้ เอ ไอ ครับ แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยมันทำให้เราโดยหลักเนี่ย เอ็ม ไอ ที ก็เพิ่งออก ออกไองานวิจัยออกมานะถ้าถ้าเราใช้ เอ ไอ มากขึ้นในระบบความความจำกับการวิเคราะห์มันจะลดลง เออเราก็บอกว่าอย่างนั้นต้องใช้ให้พอเหมาะแล้วก็ต้องใช้ในการถอดความวิเคราะห์เพื่อกลับไปหาผมก็ถามว่าถ้าผมจะสนใจเรื่องนี้ผมต้องไปหาหนังสือเล่มไหนก็จะบอกเลยครับ แล้วปรากฏหนังสือทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไม่มีหนังสือไทยเลยนะ เพราะผมต้องไปอ่านไวยากรณ์เล่มไหนถึงค่อยๆบาลีตรงบทนี้แสดงว่าองค์ความรู้ของโลกเนี่ยไอคนที่ใส่เข้าไป เอ ไอ และ train เนี่ยมันไม่ถูก train ด้วยหนังสือบาลีภาษาไทย มันถูก train ด้วยหนังสือภาษาบาลีภาษาอังกฤษอยู่บนเว็บไซต์ดังนั้นถ้าเราเข้าใจวันนี้เนี่ยเราแสดงว่าเรากำลังกระโดดเข้าไปใน เอ ไอ ที่มันถูก train ในในกลุ่มที่เราไม่เคยเห็น มันก็เลยกลายเป็นว่า วิธีการเรียนรู้วันนี้เนี่ยผมก็จะว่า ผมมาฟังพระอาจารย์ พระอาจารย์นะฮะท่านเจ้าคุณนะครับแล้วก็มองแล้วเนี่ยผมเห็นโอ้มันมีการเปิดโลกอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ในพื้นที่ถึงแม้จะห่างไกลจากที่นี่นะครับ แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาแล้วก็จะแลกเปลี่ยนความรู้ใหม่นะครับเจอท่านอาจารย์อุทิศศิริวัลเจอท่านอาจารย์สำเนียงผมผมไม่นะโดยระดับไม่ควรจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับต้องขอบพระคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ เข้าใจว่าผู้เรียนในครั้งครั้งถัดไปเนี่ยจะเปลี่ยนคนที่มีคนเก่งกว่าผมหลายท่านนะฮะที่อยู่ในวงแล้วก็ สามร้อยกว่าท่านเนี่ยนะครับครั้งแรกที่เรียนห้าร้อยกว่าท่านตอนนี้สามร้อยกว่าท่านเนี่ยผมเข้าใจว่าครั้งหน้ามันจะเยอะขึ้นเพราะว่าเอกสารมันทำดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เนื้อหาเนี่ยนะครับ เนื้อหาเนี่ยเหมือนกันย่อย่อย่อหนังสือดีๆมาให้เราเพื่อจะทำให้เรามีพื้นฐานในการเรียนแบบนี้ดังนั้นหลายหลายท่านที่เป็นพระจบแม้จบปริญญาเก้ามาแล้วท่านก็มาเรียนด้วย นะครับเราก็เห็นว่าโอ้มีหลายท่านก็เดี๋ยวไปเรียนแล้วก็ตอนนี้มีพระอาจารย์ผมเนี่ยที่สอนพระอภิธรรม ท่านจบปริญญาเก้าแล้วท่านก็ถามว่าเออโยมเรียนแบบไหนเหรอผมก็เล่าให้ฟังท่านบอกว่าเออ วิธีการเรียนรู้เป็นแบบนี้ step การการพัฒนามันจะเกิดขึ้นกันเออไม่เหมือนกับที่เรียนบาลีสนามหลวงเลยนะบาลีสนามหลวงใช้เวลาท่องเยอะมากแล้วมีไม่ไม่กี่ท่านที่จบแปดปีเก้าปี ส่วนใหญ่ก็จะตก หลายหลายชุดและยิ่งในต่างจังหวัดตอนนี้มีพระที่อยู่ปริญญาห้าเยอะมากเลยฮะ ท่านรองเจ้าคณะภาคสิบแปดที่ปัตตานีท่านก็ปริญญาหกท่านก็บอกว่าโยมที่โยมมาก่อนเรียนน่ะ พระยังไม่แถวนี้ยังไม่ค่อยอยากจะเรียนกันเลยเรียนไม่ไหวผมบอกว่าท่านอย่างนั้นจริงๆมันมีวิธีที่เรียนง่ายกว่านั้น ใช่ไหมฮะมันก็หานวัตกรรมการเรียนดังนั้นผมก็ต้องไปไปช่วยว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะให้คนในต่างจังหวัดเนี่ยมีโอกาสเข้ามาเรียนในสิ่งที่มันง่ายขึ้นแล้วก็ บาลีพระไตรปิฎกกับบาลีเนี่ยอยู่คู่กับเรานะฮะมีตั้งแต่เกิดเป็นบัตรประชาชนก็เป็นพุทธศาสนา ศาสนาพุทธเนี่ยแต่เราไม่เคยเป็นพุทธแท้มันไม่เคยเป็นพุทธที่เข้าถึงความรู้ที่ถูกเขียนไว้แล้วเมื่อสักครู่เนี่ย อาจารย์สมจิตบอกอย่างนี้ว่า เราเรียนแค่บาลีไม่พอนะต้องเรียนสันสกฤตด้วย นะแล้วผมฟังท่านท่านพูดเนี่ยเราถึงเข้าใจว่าเอาทำไมภาษาสันสกฤตหรือภาษาสวีสวีทำไมถึงเพราะใช่ไหมฮะอ่ามันมีช่องเสียงเนี่ยผมก็จะว่าเดี๋ยวนี้มันดูใน YouTube ได้เต็มไปหมดเลย ผมฟังอาจารย์นิดเดียวผม เอ ไอ ไปถอดว่าอาจารย์พูดอยู่ตอนไหนและอยู่ในเล่มไหน ใช่ไหมฮะคราวนี้ความความที่ทำให้เกิดความคุ้นชินของภาษาแม่ก่อนความเข้าใจของศัพท์เข้าใจไวยากรณ์ถูกต้องถ้าเราต้องอนาคตต้องไปเรียนรู้กับ เอ ไอ อย่างที่พระอาจารย์บอก ก็จะต้องมีพื้นฐานว่าเราต้องเป็น correct เอ ไอ ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราเรียนแล้วแล้ว เอ ไอ ถูกเสมอ เราต้องเป็นคน correct ว่า เอ ไอ ต้องถูกกว่านี้เพราะว่าคนเรียนรุ่นถัดไปจะได้เก็บความรู้ความหมายที่ถูกต้องไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับ
ครับกราบขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านนะครับ ก็จริงๆผม เอ่อเนื่องด้วยเวลานะครับก็ก็ มีเวลา ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะนี่คือสามชั่วโมงนะครับผมแบบไม่มีเบรกเลยนะฮะก็ถือว่าวันนี้นะครับพวกเราได้ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ รับฟังความคิดเห็นนะครับจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งสี่ท่านนะครับที่ผมว่าเราเราได้เห็นภาพของการเรียนภาษาบาลีเนาะเราได้ยินมานะครับมาในช่วงชีวิตของเราเนาะเราได้ยินคำว่าบาลีสนามหลวงนะครับเราได้เห็นอาจารย์ได้เป็นตัวแทนนะฮะจากผู้ที่เรียนบาลีในระบบในขนบของจารีตนะครับ นะฮะเราได้เห็นตัวแทนของอาจารย์ที่เรียนในระบบแล้วก็ยังไปเรียนต่อนะครับในเชิง academic เนาะไปเรียนต่ออย่างต่างประเทศนะครับอย่างอาจารย์อุทิศศิริวัลเราได้เห็นอาจารย์สำเนียงนะครับซึ่งเรียนในระบบแล้วก็ยังให้ความสนใจกับการศึกษาด้านพุทธศาสนาต่อไปแล้วก็ให้ความทุ่มเทแล้วก็อุทิศที่จะทำงานให้กับด้านพุทธศาสนาแล้วก็ต่อยอดไปยังภาษาบาลีนะครับได้เห็นเจ้าคุณอาจารย์ที่ได้ทุ่มเทการเรียนการสอนนะครับทางด้านภาษาบาลีสันสกฤตในมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้เจ้าคุณอาจารย์ก็ได้ทำให้เราเห็นว่าการเรียนภาษาบาลีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญเนาะที่ทำให้เราได้เข้าใจนะครับพระไตรปิฎกได้หยิบข้อ ข้อคิดเห็นบางประการนะครับว่าถ้าเกิดเราเรียนภาษาบาลีเนี่ยเราอาจจะเกิดการตั้งคำถามนะครับจากสิ่งที่เคยมีผู้ที่แปลไปแล้วเนาะแล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็พี่ประกรณ์ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับของผู้ที่เรียนภาษาบาลีนะครับถึงว่า จะเพิ่งเริ่มเรียนนะครับแต่ว่าพี่ประกรณ์ก็ได้ให้ข้อคิดเห็นนะครับอันเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ได้ทำให้เห็นว่าตัวของเครื่องมือในการเรียนผมว่ามีความสำคัญมากๆนะฮะเราเห็นว่ารูปแบบการเรียนแบบท่องจำไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเสมอไปบางทีการท่องจำมันก็คือเป็นเบสเป็นฐานนะครับแต่เพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้นนะครับเราต้องการการคิดวิเคราะห์มากขึ้นเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้อย่างไรนะครับแล้วก็ผสมกับรูปแบบของการเรียนแบบสมัยใหม่อาจจะมีครูบาอาจารย์ที่อธิบายนะครับรวมไปถึงตัวหนังสืออย่างที่พี่ประกรณ์ได้แสดงให้เราได้เห็นนะฮะก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับแล้วก็สื่อต่างๆผมว่าอันนี้ก็มีความสำคัญมากๆนะฮะในยุคนี้เจ้าคุณอาจารย์หรือว่าพี่ประกรณ์ก็ได้ทิ้งท้ายว่าผมว่ามันเป็นความท้าทายนะไม่ได้ไม่ได้แต่เฉพาะ ภาษาบาลีนะผมว่าในทุกๆภาษาของเราตอนนี้โดยเฉพาะคณะของผมเองอักษรศาสตร์เนี่ยก็หรือว่าจุฬาเองผมเนี่ยก็เป็นนโยบายหนึ่งเลยนะเรื่อง เอ ไอ นะฮะที่เข้ามานะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันว่า เอ ไอ ก็อาจจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วผมว่าเราในฐานะที่เป็นมนุษย์เนาะก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องคอมแมนด์มันอีกทีหนึ่งคือก็ต้องใช้ปัญญานะครับคือเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่าเชื่อ เอ ไอ ได้ทั้งหมดนะสุดท้ายแล้วก็คือตัวเราเองนะครับดีที่สุดเนาะคืออาจจะทิ้งท้ายนิดๆนะครับว่า เอ่อจริงๆผมผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ที่เอ่อเรา อย่างน้อยนะฮะได้ เรียนนะภาษาบาลีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่ก็ก็ต้องอนุโมทนานะฮะอย่างที่อาจารย์อุทิศบอกว่ามันเป็นภาษาบุญเราต้องมีบุญสัมพันธ์นะก็ถือว่าทุกท่านที่ได้เริ่มเรียนภาษาบาลีหรือพระคุณเจ้าที่ยังเรียนภาษาบาลีเนี่ยก็ถือว่าทุกท่านมีบุญสัมพันธ์แล้วก็เป็นสิ่งดีงามมากๆที่ที่ได้เป็นจุดหนึ่งที่เราก็ยังได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้จรรโลงพุทธศาสนาแล้วก็อาจจะทิ้งท้ายจากอาจารย์สำเนียงอีกก็คือนอกจากภาษาบาลีแล้วก็ยังมีภาษาอื่นๆด้วยนะครับที่ทำให้เราสามารถเข้าใจบริบทของพุทธศาสนาทั้งในมิติของประวัติศาสตร์แล้วก็วรรณกรรมนี้นะก็มีภาษาสันสกฤตแล้วก็มีภาษาปากฤตอื่นๆอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนนะครับมันคงไม่ได้ จะเรียกว่าอะไรครับมันคงไม่ได้มีอยู่เท่านี้นะคือมันอาจจะเรียกว่าสมัยนี้เขาชอบใช้ศัพท์ว่า lifelong learning <laughs> ก็คืออาจจะต้องเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเรียนทางโลกเนี่ยมันทำให้เราอิ่มท้องนะฮะแต่ว่าการเรียนทางจิตวิญญาณมันทำให้เราอิ่มใจนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็กราบขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมีพระเดชพระคุณพระปัญญาวชิรบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดรครับศาสตราจารย์ดรอุทิศสิริวัลครับศาสตราจารย์ดรสำเนียงเลื่อมใสครับและพี่ประกรณ์ปรีชาวุฒิเดชครับขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ
กับขอบพระคุณท่านวิทยากรและก็ผู้อำนวยรายการท่านนะลำดับต่อไปจะได้เป็นการ มอบของที่ระลึกโดยพระเดชพระคุณขอนิมนต์พระเดชพระคุณขึ้นบนเวทีจากนั้น ก็จะได้นิมนต์ พระเดชพระคุณพระปัญญาวชิรบัณฑิตรับของที่ระลึกจากจากพระเดชพระคุณผู้อำนวยการสถาบันพระไตรปิฎกศึกษา และ วิทยากรทุกท่านนะครับเขารับของที่ระลึกจากนั้นก็จะบันทึกภาพหมู่ร่วมกันนะครับเจ้าที่รบกวน เคลียร์โต๊ะสองด้านก่อน สักนิดหนึ่งนะครับจะได้มีพื้นที่ถ่ายรูปอาจารย์นักเขียนรบกวนด้วยครับ ก่อนที่จะบันทึกภาพหมู่ครับจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระปัญญาจารย์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ผู้อำนวยการสถาบันพระไตรปิฎกศึกษาจะได้กล่าว ปิดการสัมมนาทางวิชาการ และ กล่าวเป็นประธานในการปิดการประชุมสักเล็กน้อยครับ มอบก่อนครับ
ครับอันดับต่อไปพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระปัญญาจารย์จะได้มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากร ที่ผู้ทรงคุณวุฒิมาบรรยายในวันนี้นะครับ
ท่านที่หนึ่งครับ
มอบ
พระเดชพระคุณ พระปัญญาวชิรบัณฑิตอ๋อครับ ศาสตราจารย์ดรอุทิศสิริวัล ศาสตราจารย์ดรสำเนียงเลื่อมใส ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัชพลสิริสวัสดิ์ขอเรียนเชิญครับ และคุณประกรณ์ปรีชาวุฒิเดชตัวแทนนักเรียนโครงการบาลีภาคภาษาอังกฤษขอเรียนเชิญเข้ารับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณครับ
ก่อน <coughs> ก่อนที่จะจบ ได้ฟังทั้งห้าท่าน คนแก่แล้วนะดร.อ่อนสิริ นะก็อยากจะย้ำ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่คิดว่า อย่างถ้าอาจารย์อุทิศเล่า อาจารย์สำเนียงเล่าเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ นะ จริงๆมันเป็นอย่างนั้น ขอใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าเราสามารถดูย้อนหลังได้ พอปีหน้าเราก็เปลี่ยนเรื่อง ขอเล่าของการศึกษา บาลีแบบสนามหลวงเนี่ย กว่าจะมาถึงวันเนี้ย ญาตมาเป็นสมณเณรจากสุพรรณบ้านนอกเนี่ย ก็ให้เรียนบาลีก็เรียนนั่นแหละ ยังไม่รู้เลยว่าเรียนบาลีคืออะไรอ่ะ ถามว่าเลื่อมใสไหม มันก็บอกว่าเลื่อมใสมันก็ไม่ก็ไม่ถูกตอนนั้นเราเป็นเด็กๆอ่ะวันอายุสิบเอ็ดขวบนะให้เรียนก็เรียนนะ ก็เรียนมาจนกระทั่งมาอยู่ตัดต่อมาอยู่ที่ วัดพระเชตุพน ที่ท่านอาจารย์อุทิศบอกว่าการเรียนบาลีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ ขึ้นกับดวงวาสนานะ อาตมาขอเล่าสอบประโยคแปด ปีที่ตก ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ฝันไป ว่าประโยคแปดได้ยี่สิบหกรูป ก็เป็นตัวบาลีทั้งเจ็ดประโยคนะ เป็นตัวบาลีประโยคหนึ่งสอง เขาบอกว่า บาลีประโยคแปดอย่างเงี้ย ได้ยี่สิบห้ารูป ไม่ยี่สิบห้ารูปเราก็ไม่ได้ เราก็ฝันได้ยี่สิบหกเนี่ยตอนนั้นยังไม่ประกาศ แล้วประกาศก็จริงๆว่าเราก็ไม่ได้ พอมาปีที่สองเนี่ย บุญสัมพันธ์วาสนามันจะได้ นะมันก็มีเหตุ นะมีเหตุ อยู่ๆจะประกาศสอบวันพรุ่งนี้จะประกาศผลสอบวันพรุ่งนี้จะไปตัวบาลีนะ ฝนตกมาแบบไม่ปีปีไม่คุยเพราะตัวบาลีมันจะช่วงมีนาใช่ไหมเนาะ ในสมัยก่อนนะเมื่อปีสองเจ็ดเนี่ยที่ประกาศสอบได้ประโยคแปดเนี่ย ฝนมันตกแบบเอ๊ะหรือว่าเราจะได้ประโยคแปดจะนึกในใจนะ แต่มันก็มีเหตุ มีเหตุก็คือว่าวันสอบนะ วันแรกแจงฉัน เราก็พอได้ คิดน่าจะได้สองให้สองวิชากลับสามนสามนได้ดูไม่ตรงเลย นะแกอาจจะกระทั่งหมดเวลาออกมาด้วยฟ้าเหลืองเลย แต่วิชาแปลเนี่ย เออมันทำให้เรามองว่าเออคนเราเนี่ยถ้ามันไม่โลภ นะถ้ามันไม่โลภเนี่ยมันก็มีอะไรที่มันดีนะ กำลัง ตอนเช้าฉันแล้วก็ดูจะไปสอบวิชาสุดท้ายนะกำลังแปล วิสุทธิมรรค กำลังแปลอยู่พอดีเลย พระเพื่อนก็ ชะโงกคนนี้ต่างมาเที่ยว น้องเตียนในมนต์ได้ไป สวดมนต์ชั้นเพลที่นอสิบหก บอกพี่ไม่ได้ไปแล้วผมกำลังดูแปลจะไปสอบบ่ายเนี่ย ขอดูก่อน ขอดูดูไม่ไปแล้ว ก็ดูจนกระทั่งจบ ไปสอบก็ปรากฏว่าออกตรงทั้งสองข้อเลย เออวิสุทธิมรรคแปดเนี่ยคนมันจะได้นะ ใช่ไหมล่ะคนมันจะได้ วันประกาศสอบ ไปถึงก็จะไม่ไปแล้วพวกไปไปก็ไป ไปถึงสอบก็บอกปีนี้ประโยคแปด ได้สิบสองลูก แต่นึกในใจอยู่เอ๊ะ ขอไป ลำพึงก็ในตัวเองนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า การไม่พูดก็ตัวเองยี่สิบห้ากูก็ยังไม่ได้ แต่สิบสองมันจะได้กินหรือจะไม่ใจอย่างนั้นนะ เอ้าไปฟังก็ฟัง ก็ไปฟังสิบสองลูก อาตมาได้ นะองค์ที่สองอ่ะยี่สิบห้าไม่ได้ได้สิบสองลูกปีนั้นน่ะปียี่สิบเจ็ดเนี่ยได้น้อยมาก ปียี่สิบแปดยี่สิบเก้าเรียนประโยคเก้า ก็สอบไม่ได้ ได้ปีสามสิบรุ่นเดียวกับท่านอาจารย์สำเนียงเนี่ย มันก็มีเหตุ นะ มีเหตุ มีเหตุก็คือ สอบมาได้วิชาแตงไทยนะ ได้ศูนย์ให้ทุก ยี่สิบแปดก็ได้ศูนย์ให้ ยี่สิบเก้าก็ได้ศูนย์ให้นะให้เขาไปดูคือโดนน็อกยกแรกว่างั้นเถอะเอ๊ะเราได้แต่งไทยไม่ได้เรื่อง ก็ อาจารย์เจ้าคุณธรรมโรดมสอนก็เคยให้ศูนย์ให้นะในชีวิตไม่เคยใครให้ศูนย์ให้นี่ระบบพระ จะมีหนึ่งให้สองให้สามให้ ไม่มีใครให้เราศูนย์ให้ได้ศูนย์ให้ครั้งเดียวในชีวิตคืออบรมบาลีวัดไร่ขิงประโยคหนึ่งสองก็ยังเก็บไปที่เราทุกวันเนี่ย ก็เลยตั้งปณิธานว่าจะต้องแต่งได้สองให้แต่งไทยเนี่ยนะ แล้วปีนั้นน่ะปีที่ได้เพราะอาจารย์สำเนียงเนี่ย ไปเรียนแต่งไทยไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว สิ่งที่ทำได้ตั้งใจคือได้สามให้สองครั้ง นะแล้วก็สอบได้ ในปีนั้นแหละ นะ สาเหตุที่สอบได้ มันก็มีเหตุนะมันก็มีเหตุ นะ มันก็มีเหตุที่พอบุญสัมพันธ์วาสนาเนี่ยถ้าอาจารย์ <laughs> แล้วแต่อาจารย์ที่เรามันก็เป็นเรื่องแปลกๆ สอบไอ้วิชาแรกไม่ค่อยมีปัญหาวิชาไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าวิชาวิชาวิชากลับ นะตัวที่เป็นตัวที่สองวิชากลับ กำลังดูวิชากลับอยู่ อยู่ๆก็มีคนมากดกริ่ง เขาก็สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ที่ ที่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 ส่งในข้อความเขาเรียกอะไร โทรเลขไง โทรเลขใช่ไหม อ่า อ่า บอกว่ามีโทรเลขมาถึงท่านเรากำลังกำลังดูวิชากลับ โทรเลขมาถึงท่าน ที่บ้านสมัยก่อนโทรศัพท์มันยังไม่มีมันติดต่อกันไม่ได้ไม่มีมือถือโทรศัพท์ที่กุฏิก็ไม่มี เอ๊ะโยมเป็นอะไรหรือเปล่ามันก็มันก็ ก็ไม่กล้าเปิดดูนะอืมแล้วเราก็จะไปสอบก็ไม่อยากแต่มันต้องเปิดใช่ไหมโทรเลขเนี่ยเมื่อก่อนใช้โทรเลข เปิด หลวงพี่โชคดีในการสอบโอ้ยแค่นี้มันจะโทรเลขมาทำไมนั่นก็ใจนะทำให้ใจเราตกไปหมดเลยเอ๊ะแต่มันแปลกนะ เขาออกตรงนั้นแหละ วิชาที่สุดใช่ไหมวิชาที่สองวิชาทิศออกตรงที่รับโทรเลขแล้วก็มันก็แปลก แล้วปีนั้นก็เลยสอบ ประโยคเก้าได้นี่จึงบอกว่าการสอบที่ท่านอาจารย์อุทิศว่าเนี่ยบางทีก็เป็นบุญสัมพันธ์มันเป็นวาสนา บางท่านเนี่ยสอบประโยคเก้ายี่สิบปี ไม่ได้ เป็นเจ้าคุณพระกรสอนจนกระทั่งมรณภาพก็ไม่ได้อันนี้ก็ จะบอกว่าอย่างไรก็ไม่ถูกนะ ในเล่าให้ฟังว่า เป็นประสบการณ์ เมื่อเรียนจบไปแล้วประโยคเก้าปกติก็จะไปพาราณสีเขาก็ให้ไปเรียนที่รุ่นพี่พาไปที่มหาวิทยาลัยปูนา ซึ่งหลวงพ่อวัดขิงพระอุปชาหลวงพ่อบาลีคุณูมาจารย์เนี่ย ส่งไปเรียนทีนี้ไปเนี่ยเราอาตมาไม่ได้เรียนมจรเนี่ย นะไม่ได้เรียนมจร นะประโยคเก้าล้วนๆเลยแต่ที่ปูนาเนี่ยก็ใช้ภาษาอังกฤษ โทบาลีเอกบาลีโทสันสกฤต ไปภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมาได้เราเรียนแค่ระดับสี่นะมันก็ได้แค่ What is your name? My name is เทียบ Where do you come from ก็ได้แค่นั้นแหละ ไปก็ไปเรียนภาษาอังกฤษดูสักเจ็ดวันเขาก็ไปจ้าง อาจารย์แขกอายุสิบเก้าผู้หญิง ชั่วโมงละห้าสิบรูปีไปเรียนที่บ้านเสาร์อาทิตย์เขาติวนะเรียนห้องรับแขก พ่อพ่อก็มานั่งหันหลังให้เป็นจระเข้ของของ เราก็นั่งเรียนกับลูกสาว เขาสอนใช้จำได้แม่นเลยนะ Essential English ก็เราไปแค่เจ็ดวันและแขกกับพูดภาษาอังกฤษโอ้โห โอ้โหเขารู้อยู่นะภาษาอังกฤษแขกอะพูดไป เราก็ไม่รู้เรื่อง ก็ฟังไม่ออก นะจนกระทั่งอาจารย์แขกเนี่ย ชี้หน้าว่าต่อว่าอาตมานะ English is difficult for you เอ๊ะแต่ฟังออกนะเราก็ว่าเราว่าฟังออกดูถูกเรา เอ๊ะเราก็ ตอนนั้นอายุยี่สิบแปดอืมเรา ประโยคเก้าก็ได้มาแล้วสอบท่องเท่งเอ้ยไม่ภาษาอังกฤษมันยากขนาดไหนคิดในใจตอนนั้นนะก็คิดว่ามันทำให้เกิด มีความโดนดูถูกขันติก็มีความพยายาม นะ ก็จะไปเรียนบางหน้าไปเรียนอีกโดนว่าก็ไปก็ไปเรียน ทีนี้ฟังเส้นสุดท้ายที่ไปเรียนก็คือว่า อ่านภาษาอังกฤษ อ่าน เต่าใช่ไหม เต่านะ เต่าก็บอก แค่ก็ออกเสียงนะ ต่อต้อย จริงๆแค่ออกต่อต้อยจริงๆต่อต้อย เราว่าทอทัสอย่าว่าไงนะ เอาเราพกสอเสนบุตรไปเนี่ยในย่ามมาเอ๊ะ